ไม่ต้องเอาใกล้ตัวเอาไม่ใช่เรื่องของวัยเนี่ยก็สำคัญนะคะไม่ต้องเอาไกลตัวเอาใกล้ตัวเรื่องของดิฉันเองนี่แหละสิ่งที่ดิฉันเจออยู่ตอนนี้ที่มานั่งคุยเนี่ยที่มานั่งทำคลิปให้คุณเนี่ยนะก็คือสิ่งที่เจออยู่2อย่างยังเจอเยอะมากเลยนะจริงๆมี3มี4นะแต่วันนี้จะขออนุญาตคุย2อย่างก่อนนั่นก็คือเรื่องของหุ่นภาษาดิฉันเรียกว่าร่างแตกเพราะว่าเวลาเราไปติดต่อหน้าที่การงานไปพบปะใครต่างๆนะคะเราจะต้องพา2สิ่งนี้ไปถูกไหมฮะนั่นก็คือ1หุ่นของเราแต่งตัวยังไงให้ดูดี 2 ผิวหน้าของเราในอายุขนาดนี้แล้วนะคะวันนี้ตัวช่วยวันนี้เราไปเจอมาแล้วนะคะยันฮีแอลอัลติเมทอันนี้ที่ฉันซื้อมาเองส่วนตัวแล้วก็รับประทานเองแล้วก็เห็นผลเองดีเองเอามาบอกเองแม้จะยังไม่ได้ลดลงฮวบฮาบมากแต่ค่อยเป็นค่อยไปร่างกายกระชับกู้ระบบเผาผลาญในร่างกายไม่ใจสั่นไม่กดประสาทต่างๆมีโปรโมชั่นอยู่ในตะกร้าจินาพรรณช็อปนะคะช็อปเพื่อคนรักสุขภาพช็อปได้ไม่เจอไปที่หน้าโปรไฟล์ยันฮีแอลอัลติเมทหุ่นกระชับหุ่นกระชับอายุอย่างเราแล้วเลข5มานะต้องดูแลหุ่นไม่ได้นะเดี๋ยวเสื้อผ้าใส่ไม่ได้หมด
ไซส์ S เป็นไซส์ M ไซส์ M เป็นไซส์ L ไซส์ L เป็นไซส์ XL อ่ะเรื่องนี้ L Ultimate เพื่อนๆแล้ว
ช็อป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 